นี่แหละไส้อั่วที่ทุกคนตามหาสูตรลับจากเชียงใหม่แท้ๆตรงจากเหนือถึงมือคุณไม่ต้องบินไปไกลถึงเชียงใหม่ก็ได้ฟินแล้วที่อุ่นก็ง่ายแสนง่ายแบบไหนก็ได้ตามสไตล์ที่คุณชอบเขาย่างมาให้แล้วไม่ต้องกลัวเสียการพาสเจอร์ไรส์สะอาดปลอดภัยไม่มีสารกันบูดแค่แกะและอุ่นเพียง
สูตร ส่ง ไม่ วิธี อุ่น ผ่าน แค่
ห้า นาทีก็พร้อมฟิน โอ้โห
อืม
กลิ่นนี่หอมทะลุจมูกพริกแกงไทยๆสมุนไพรเน้นๆแบบหิวแทบอดใจไม่ไหวอัญเชิญมีดปังตอจากเจ้าของสำนักหั่นแล้วถึงรู้ว่าไม่ค่อยคมหยอกหยอกชอบกินชิ้นขนาดไหนหั่นตามใจชอบได้เลยดิวจินั้นชอบชิ้นโนสุเกะหั่นเสร็จแล้วก็มาจัดจานกันซะหน่อยเท่านี้คุณก็ได้ไส้อั่วแสนอร่อยพร้อมรับประทานแล้วครับนี้เราสั่งไส้อั่วสูตรดั้งเดิมมาลองชิมไปคำแรกหนังกรอบแบบกรุบๆ
กลิ่น คือ ขอ ส่วน เพียง วัน กัด ข้าง
ในนุ่มเนื้อเน้นๆชาตินี้ถึงเครื่องมากๆเอามากินกับข้าวเหนียวแบบโอมากาเสะยิ่งฟินแล้วที่ร้านตั้งชื่อว่าโอมากาเสะล้านนาขิงดองเครื่องเคียงที่เขาแถมมากรอบรสชาติเปรี้ยวหวานโคตรดีมากินพร้อมกับไส้อั่วก็อร่อยเลยแนะนำถ้าใครชอบกินเผ็ดๆเขามีสูตรเผ็ดคูณสามด้วยนะนี่แหละไส้อั่วที่ต้องมีติดบ้านอั่วแบบนี้อร่อยแบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วการส่งทั่วไทยกดสั่งด่วนพิกัดใต้คลิป
รถ ยิ่ง สม ส่วน กรุบ เอา แนะ นี่ สะดวก บริ